สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับนิ่มควีนไม้ค่ะก็กลับมาอีกแล้วนะคะกับวิดีโอ reaction ค่ะทุกคนและก็มากับหนุ่มๆวง ATLAS ที่ได้ไปออกในช่อง Mellow Pop นะคะกับ Mellow Mission โดยชื่อคลิปว่าสะกดคำอย่างโลเลไปกับ ATLAS คือจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องมาดูกันนะคะแต่คอมเมนต์คือมีแต่คำว่าขำฮาหนุ่มๆตลกมากเดี๋ยวต้องมาดูกันนะว่าจะฮาขนาดไหนนะคะพร้อมแล้ว เริ่ม ปิดยกปอก
สวัสดีครับพวกเรา
คือถ่ายตอนที่แบบยังถ่ายโลเลอยู่เลยอะ
เอเวน ATLAS ครับ
ภูมิ ATLAS ครับ
ไนซ์ ATLAS ครับ
โยน ATLAS ครับ
เจ ATLAS ครับ
โลเลโลเล
ก็รู้เธอไม่จริงใจ but can't get you out of my mind
รู้สึกตื่นเต้นมาก
คือที่ตื่นเต้นนี่ไม่ใช่อะไรเพราะว่า
ตื่นเต้นมาก
รอบที่แล้วเรามาเนี่ยเราก็มี challenge
รอบนี้
เราก็โดนอีก
เฮ้ยอยากรู้
สองรอบติดเหรอ
เราจะแบ่งทีมเป็นสองทีมนะคะเราจะเล่นเกมสะกดคำกัน
เฮ้ย
ก็คือตัวอย่างเรายืนเรียงกันสามคนทุกสามคนคำว่านะคะก็ต้องพูดนอหนู คนสองพูดสระอะคนสามพูดคอควาย
เอ๊ะง่ายง่าย
อะไรอย่างนี้
เราจะแข่งกัน15คำครับใครได้คะแนนเยอะสุดก็จะชนะไป
ซึ่งมันจะสนุกมาก เพราะว่ากลุ่มเราเนี่ยมีเด็กนานาชาติเยอะ
ใช่
อ๋อ
ใช่ให้นับ1 2เลยดีกว่า
หนึ่ง
อาจจะยากก็ได้นะเนี่ยดูทรงแล้ว เออร์วินอะเออร์วินน่าจะเป็นหลุมดำน่าจะเป็นหลุมดำของทีมอยู่
หนึ่งสอง
อ่ะถ้าพร้อม
โอ้ทีมสี่คนน่าจะเสียเปรียบอะสี่คน
แรกนะคะคือคำว่าสับปะรด
ดูท่าไขว่ห้างแทด
ตาย
โอ้สับปะรดเผลอๆจะมีสลับ บอยไม้กับปอปลา
ปอปลา รอเรือ
ค่ะคำแรก
เมื่อกี้ไนซ์บอกปอปลาปะ
ผิดนะคะคำว่าสับปะรดต้องเป็นสอเสือไม้หันอากาศบอใบไม้
ดูเออร์วินมองอย่างแรง เออร์วินมองอย่างแรงอะ
ถือว่าไม่ได้คะแนนนะคะต่อไปเลยนะคะคำว่าไข่มุก
โอ้ยง่าย
ไม้นั้นอะไม้มาลาย
แบบถูกแล้วลูกไม้มาอะไร
มอม้า
สระอุ
กอไก่
ถูกต้องค่ะ คำต่อไปนะคะคำว่าไต้ฝุ่น
ไม้ม้วนอะ ไม่ใช่หรอ
ไหนเออมือมาสะกิด
ใจไปเลย
พุ่งไปเลยว่ามันคือไม้อะไร
เขาสะกิดมาขนาดนี้แล้ว
ผิดละ
โอ้ยไหนอุตส่าห์สะกิดลูกแทด
คำว่าลำคาญค่ะ
รอเรือ
สระอำ
ปอควาย
สระอา
เฮ้ยเออร์วินไม่พลาดเลยเว้ย เพราะว่า
นะคะคำต่อไปเลยนะคะคำว่าศีรษะ
อะไรนะ
ศีรษะ
เฮ้ยถ้าหนูจะเป็นหลุมดำของทีมไม่ได้นะลูก
เราเปลี่ยนฝั่งได้ไหม
ได้ค่ะ
สอสลา
รอเรือ
สระอี
เดี๋ยวนะ
สระเฮ้ยไม่ใช่สบอลสี
สระอะ
เป็นคำตอบที่ผิด
ผิดตั้งแต่รอเรือแล้ว
รอเรือค่ะ
นายนาย
เอ้าศีรษะไม่ได้ไม่รู้เลยเนี่ย
นาย
ต่อไปแล้วนะคะว่าอัญชัน
ออ่างครับ
สระอันเอ้ย แม่อากาศ
ยอหญิง
ชอช้าง
แม่อากาศ
นอนหนู
มีสระใหม่แล้วตอนนี้
คำต่อไปนะคะว่าเสน่ห์
สระเอ
สอเสือ
นอนหนู
ไม่เอจบด้วยอะไรจบด้วยอะไร
หอ
กะลา
ถูกต้องค่ะ คำต่อไปนะคะคำว่าปรากฏ
ปลา
อันนี้คำสุดท้ายยากพยางค์สุดท้าย
ตาแทบก็คือตาแทบเนาะ
ตอประตักหรือดอชดานะ
สอสระ
ผิดค่ะต้องเป็นตอปะ
ไม่ได้ใกล้เคียงเลยลูกเอ้ย
ตะ
ตอประตักคืออะไร
ต่อไปเลยนะคะคำว่ากฎหมาย
อันนี้แหละตอประตักหรือดอชดา
สระอา
ยอยักษ์
ถูกต้องค่ะ ต่อไปคำว่าวัดปะหลักซึ่งอิงตาม
อันนี้ต้องได้แล้วล่ะลูก
วอแหวน
แม่อากาศ
เด็ก
วงพี่สาวหนูจะมาผิดไม่ได้
รอลิง
เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ คำต่อไปนะคะคำว่าแคบหมู
แอ
คอควาย
มันแค่แล้วปอปลาปอปลา
หอหีบ
มอม้า
สระอู
ผิดนะคะแคบหมูต้องเป็นบอใบไม้
นาย
ต่อไปนะคะว่าน้ำแข็งใสค่ะ
นอนหนู
สระอ้ำ
ตอนแรกก็สับปะรดอันนี้มาแคบหมูอีก
ขอไข่
เลขแปด
เลขแปด
เสือ
โจ
เป็นคำตอบที่ผิด ต้องเป็นไม้มาลัยค่ะเพราะว่าเป็นน้ำแข็งที่เอาไปใส่กับใส่กบ
อ๋อมันคือน้ำแข็งที่เป็นใสครับ
ใส
น้ำแข็งใส
ไม่ใช่กระจกใส
ใสวิ่ง
คำต่อไปนะคะคำว่าบันได
ตรงนี้ปากเสียน
แม่อากาศ
นอนหนู
ดอเด็ก
โอ้
ถูกต้องค่ะ
ไม่มีคนตอบรอหัด
นะคะไม้บรรทัด
ไม้มาลัย
มอม้า
ไม่โท
บอใบไม้
บอใบไม้แม่อากาศ
เฮ้ย
รอเรือ
รอเรือ
พอทหาร
แม่อากาศ
ไม้บรรทัด
ดอเด็ก
ถูกต้องค่ะแต่ว่า
นี่ก็ดูไปลุ้นไป
มันผิดไปตั้งแต่แรกแล้วคำสุดท้ายนะคะคำว่าวัคซีน
วอแหวน
แม่อากาศ
คอควาย
ซอโซ่
สระอี
นะคะถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวเจอมี
สรุปได้8คะแนนนะ
เริ่มเลยนะ
ทีมแรก
กับคำแรกคำว่า
คิดว่าทีมนี้น่าจะตอบได้ เยอะอยู่ แต่คำแรกยากอะเราว่า
ทหาร
มอมา
นอหนู
มันยากตรงพยางค์สุดท้าย
คำต่อไปนะคะคำว่าอนุญาต
อันนี้รู้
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 โอ้ muon
นอหนู
รักความมั่นใจนี้
สระอา
ต่อเต่า จบจบจบยัง จบยังจบแล้ว
จบแล้วไม่มีสระอี
จบแล้วจบแล้ว
ไม่มีสระอี
ถูกต้องนะคะ
นะ muon อุตส่าห์มั่นใจ
เริ่มที่ภูมิดีกว่า
ทหาร
นอหนู
มันรู้อ่ะทหารนอนหนู
สระอุ
ถอถุง
ผิดตั้งแต่ muon แล้ว
ไปแล้วไง
มองมา
ตาเป็นคำตอบที่ผิดนะคะ
ไม่ถูกไม่ใช่หรอผิดไปแล้วผิดไปแล้วไง
พี่จูเอ็นดู
ธนุต้องทอทหารสระอา
มองหน้ากันแบบว่าเอ๊ะผิดเหรอ
ต่อไปนะคะ
ผิดตอนไหน
กิริยา
ได้
มันยากตรงสระอี
ต่อไปนะคะประดิษฐ์ประดอย
อันนี้ผมรู้อันนี้ผมรู้
ปอปลา
รอเรือ
สระอะ
รู้สึกว่า muon ต้องผิดแน่เลยรอบนี้
มาได้เลย
สอบอลสี
มาได้เลย
เออเป็นเราเราก็คิดเหมือนกันสอบอลสีถอฐาน
มีต่อมันมีอ่ะ
ปอปลา
รอเรือ
สระอะ
ดอเด็ก
ออ่าง
ยอยักษ์
ถือว่าเป็นคำตอบที่ผิดนะคะคำต่อไปนะคะว่ารสชาติ
รอเรือ
สอบอล
อย่านะ อย่านะ
ยังไม่จบคำสอเสือ
ชอช้าง
สระอา
รอดไป
สระอี
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ
ผมบอกแล้ว
แกล้งทำเป็นไม่รู้เลย
เมื่อกี้เกือบจะสอบบริสีแล้วนะลูกนะ muon นะ
ขอไข่
มอม้า
แม่นอากาศ
กอไก่
สระเอครับ
ใครจับ muon มานั่งตรงกลางเนี่ย
ไม่เอครับ
นอนหนูครับ
ไม่ คอมเมนต์
คำถามคำไม่ต้องขอไข่สระอะ
อ๋อผิดแต่แรกแล้ว
คำต่อไปนะคะคำว่าโอกาสค่ะ
สระโอ
ออ่างครับ
กอไก่
พยางค์สุดท้ายเนี่ย
กอไก่
กอไก่กอไก่
โอโอกาส
เอาอากาศแล้ว
พี่จู
โอกาสยูโน่
คำต่อไปนะคะพฤศจิกายนค่ะ
พอพาน
รอลือ
ซอซาร่า
จอจาน
สระอี
กอไก่
สระ
ยอยักษ์
นอนหนู
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะคำต่อไปกันคือคำว่ากุมภาพันธ์
กอไก่
สระ
อันนี้ก็น่าจะชิว
พอสำเภา
สระอา
พอพาน
ไม่อากาศ
นอหนูตอทง
กลัน
คำตอบที่ถูกต้องค่ะ
ห้าแล้วห้าแล้ว
คำต่อไปนะคะโทรทัศน์ค่ะ
สระโอ
ได้อยู่ ทอทหาร
รอเรือ
ทอทหาร
ไม่หันอากาศ
สอสารา
นอหนู
กาลัน
ถูกต้องนะคะ
โอ้ยทีมนี้ได้คำง่ายอยู่นะ
คำต่อไปนะคะโรงภาพยนตร์
ลงภาพยนตร์นะครับ
อันนี้ง่ายสุด
อันนี้ได้อันนี้ง่าย
สระโอ
รอเรือ
ๆงองู
ดูความมั่นใจจะผิดหรือเปล่า
พอสำเภา
สระอา
พอพาน
ยอยักษ์
นอหนู
ต่อเต่า
รอเรือ
โกงมาหรือเปล่าโกงมาหรือเปล่าเสื้อชมพูอ่ะ
เออ รัว
ถูกต้องค่ะ
เย้
ตามมาติดๆนะเจ็ดแล้ว
คำต่อไปนะคะเครื่องยนต์
อันนี้ง่ายอันนี้
อันนี้คล้ายๆกัน
สระเอ
คอควายครับ
รอเรือ
อือ
ไม่เอก
ออ่าง
งองู
เออ สระอือ
ยอยักษ์
เออ รอหนู
ต่อเต่า
รอเรือกันล่ะ
ไม่เหรอ
รอเรือ
รอเรือกรัน
เป็นคำตอบที่ผิดนะคะ
ผมบอกแล้วไม่มีรอเรือ
มั่นใจมาก
ถ้าเสียคะแนนหลายคำเพราะเธอเยอะไม่หมดคำเลย
คำต่อไปนะคะ
ทะเลาะกันแล้วตอนนี้
ค่ะ
ปอปลา
ตอประตักครับ
อืมตอนมันตักถูก
ทอทหาร
สระอี
นอนหนูครับ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
โหตีตื้นมาแล้ว8 เท่า
คำสุดท้ายนะคะประสบการณ์
โอ้โห
ถ้าถูกคำนี้คือชนะทีม
ปอปลา
ว่าเรือ
แรกไปเลย
รอเรือ
สระอะ
ต่อเสือ
นี่คือใบหน้าของผู้
บอใบไม้
กอไก่
ชนะนะ
สลา
รอเรือ
นอนเนน
กลัน
ถูกต้องค่ะ
เย้กลัน
เดี๋ยวมาทำเป็นไม่ใช่ไม่ใช่โดนแล้วเราอ่ะ
ชนะไปแบบชิว
ครับผมตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ mission ของเราในวันนี้ว้าวเกมสนุกมาก
ใช่ สนุกมากคีเอสุด
เออ งงไปหมด
ๆตลกมาก
สละไทยมันยากนะตรงๆ
ๆบางคำเราคิดว่าเราถูกแล้วก็ยังจะผิดอีก
อืม ยากจริง
สำหรับคนที่ดูอยู่ทายคำไหนไม่ถูกบ้างลองเขียนบอกมาหน่อย
หรือใครงุนงิดพวกเราก็ขอโทษด้วยหยุดเป็นศิลปินไปเรียนกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
โอ้ย
แซวเล่น
อุ้ย
ครับผม
ก็
อุ้ย
วันนี้ต้องขอบคุณ Mellow Mission มากๆ
แรงอยู่นะ
ใช
เลยนะครับที่ให้โอกาสเรามาร่วมสนุกในวันนี้คือสนุกมาก
่ ใช่หวังว่าครั้งหน้าจะได้มาอีก
แทดยิ้มเขินอะ
จะเป็นเกมอะไรอยากรู้แล้ว
อยากรู้แล้ว
ใช่รอบหน้าขอแบบมันขอต้องฮาขำกิ้งให้ได้
ยากขึ้นเรื่อยๆเลย
ใช่งั้นวันนี้เราขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันครับ
โลเลโลเล ตอนแรกคิดว่าเออร์วินอาจจะเป็นแบบว่าหลุมดำของทีมแต่กลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วเป็น ไนซ์ สับปะรดกับแคบหมูคำนี้สองคำนี้จำไว้ให้ขึ้นใจ สับปะรดบอใบไม้แคบหมู แคบหมูก็บอใบไม้ โอ้ยน่ารักน่ารัก เป็นอะไรที่ดูไปหัวเราะไปยิ้มไป happy นะคะมีความสุขมากๆ ก็นั่นแหละค่ะจบไปแล้วนะคะกับ reaction วันนี้ถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะแล้วก็กดกระดิ่งดูดีดูดีเพื่อติดตามคลิปที่เมนจะปล่อยออกมาหน้าๆด้วยนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมเข้าไปดูในช่องMellowpop กันด้วยนะคะทุกคนใน EP ที่ 30 ค่ะก็นั่นแหละค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ไปละค่ะบ๊ายบาย